ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนปีนี้ปีชงไปตรงกับปีเกิดของใครบ้างเราจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
ปีนี้ปีชง
วอกมะเสง
กุล
ขาน
นะโมนะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงนะปัทมัง
ปีชงทำยังไงกันดีนะ
ก็ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ความเชื่อที่มีเหตุมีผลและทุกคนทำกันที่สุดก็เป็นประเพณีและวิถีปฏิบัติที่คนไทยยึดถือสำหรับปีนี้ปีชงไปตรงกับปีเกิดของท่านใดบ้างจะสางจะแก้กันอย่างไร
ปีชงเหล่านี้พี่น้องที่รับยันไป
อันนี้ดีเลยสำหรับคนที่มาเขียนมหายันต์10 ทิศของอาจารย์ไพโรจน์เป็นสิริมงคลหนุนดวงเปิดดวงปรับธาตุหนุนดวงเป็นตำราโบราณไทยเป็นความเชื่อให้กำลังใจคนเนี่ยมีแรงออกไปทำงานมีแรงสู้กับยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้มหายันต์10 ทิศที่อาจารย์เขียนไปเนี่ยมันเป็นตำราเป็นตำนานความเชื่อมาหลายชั่วอายุคนแล้วเพราะฉะนั้นปีชงตัดทิ้งไปได้เลยมหายันต์10 ทิศ
จบเลย
จบเลย
นี่เป็นข้อคิดดีๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบและรับยันจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
หลักปฏิบัติมี3ข้อ 1 รักษาศีล5ทำให้คนเป็นคนดี 2 ไม่ทำร้ายบุพการีผู้มีพระคุณข้อที่3ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายได้มหายันของอาจารย์ไพโรจน์ไปแล้วค้ายาบ้าเลยไม่ได้เป็น กฎของการอยู่ร่วมกันเพราะนั้นเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขก็คุณก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้ศีลธรรม
ทำอย่างนี้แล้ว
ดีจังเลย
สรุปตุบๆตับๆครับว่าของดีควรคู่กับคนดีเท่านั้นครับ
ถ้าทำดีแล้วโป๊ะเชะไหมฮะ
ก็สุดยอดแล้ว
คนดีมีทั่วไทยทำดีกันไว้แล้วใจจะสุขี ทำเพื่อตัวเพื่อครอบครัวสังคมนี้ชาติไทยจะเด่นดีให้โลกรู้กันขอเชิญทุกท่านให้มาทำความดี ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณทุกคนทราบมนุษย์คือผู้ต่อสู้และแสวงหาความอยู่รอดซึ่งต้องประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ <laughs> จะบอกให้ ตอนเปรี้ยงปังดังโดน3 ยอที่อาจารย์ไพโรจน์ใช้มาจนสำเร็จนะ <laughs> จะบอกให้
ใครๆก็อยาก
สำเร็จ
ยามยิ้มกระจิ้มกระจุมรักยิ้มคุณแก้มบุ๋มชวนให้ใจพะวง
มาดูต้นแบบแห่ง
ความสำเร็จ
<laughs>
3 ยอที่ว่าขอให้อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาช่วยอธิบายหน่อย
อาจารย์มีสูตรสำเร็จอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ต้องบอกงี้ว่าใช้ชีวิตบนพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นบวก เช่น เจอกันปุ๊บก็ยิ้มใส่กัน ยิ้มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ยอมรับกันทั่วโลก สัตว์ประเสริฐเท่านั้นนะที่ยิ้มได้ สัตว์เดรัจฉานนี่ยิ้มไม่ได้นะเขาเรียกว่ายอแรกคือยิ้ม ยอที่สองคือยกมือไหว้ อันนี้เป็นประเพณีของคนไทย เป็นการทักทาย ผู้สูงวัยก็ถือว่าอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเราเป็นเด็กกว่าเราก็สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับคุณอา สวัสดีครับคุณพี่
ไทยแท้เลย
อ่อนน้อมถ่อมตน แต่ถ้าเกิดเราไม่ไหว้ปุ๊บเขาจะมองไอ้เด็กคนนี้ไม่รู้ไม่มีสัมมาคารวะไม่น่ารัก เพราะฉะนั้นเจอกันครั้งแรกยอแรกคือยิ้ม ยอที่สองคือ
ยกมือไหว้
ยกมือไหว้เป็นที่รัก ยอที่สามนี่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมาก เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนี่ชอบนักแล
เยินยอ
ชอบไหม
ชอบ
เราก็ชมนะโอ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีฟ้าสวยจังเลย ดีใจชอบ เราชมเสื้อนะ ไม่ได้ชมเขาเขายังชอบเลย
ครับ
เห็นไหมมนุษย์ชอบ ถ้าเกิดเราทำ3ข้อนี้ได้ เราจะไปคุยธุรกิจไปขายของถือว่าเราเปิดใจได้ถูกต้องแล้ว1คือยิ้ม2คือยกมือไหว้3ยกย่องชมเชย นี่คือเป็นสูตรความสำเร็จที่อาจารย์ใช้มาโดยตลอด ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตต้องมี3ข้อนี้เป็นพื้นฐานของชีวิตก่อนก้าวเดินออกจากบ้าน โชคดีขอให้เอาไปปฏิบัติ นี่คือสูตรสำเร็จของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาครับ
ใครอยากประสบความสำเร็จ
หนูค่ะ
ผมครับ
ผมครับ
สรุปตุบสรุปตับครับว่า3ยอคือพื้นฐาน ส่วนเราจะปรับเสริมเติมแต่งอย่างไร เชิญเลยขอรับ
3ยอ
ยกมือไหว้
ยกย่องชมเชย
ชีวิตต้องสู้ ความรู้ของเรามีน้อยโอ้แม่เนื้อกลอยสู้ไม่ถอยที่ได้เกิดมา ทุกๆอาชีพที่ทำที่หา ก็เพื่อลูกเมียของข้าวันนี้วันหน้าชีวิตข้าจะดี ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณ ทุกคนต้องมีหลักยึด แต่ถ้าเห็นของใครหลักเขาดี ดึงเอามาใช้ได้เลยเด้อ <laughs> ที่บอกให้ ก็เพื่อลูกเมียของข้าวันนี้วันหน้าชีวิตข้าจะดี